เชื่อไหมตั้งแต่ขับ Fortuner มา คันนี้ขับดีสุด ใครได้ไปเนี่ย โชคดีมาก รถเพิ่งเข้า มือเดียวป้ายแดงอยากจะอวดนะครับ เดี๋ยวขอที่ตรวจสีหน่อย มีที่ตรวจสีป่ะ อ่ะ ดูกัน เปิดเครื่องแป๊บ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลองดู ลองดูนะครับ ร้อยสิบสี่ บางมากนะ บางมากๆเลย ดูแก้มหน่อย ดูแก้มหน่อย สีเดิมทั้งคัน มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูแลศูนย์ตลอด ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ประตูประตู ร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะ ประตูหลัง ร้อยเดียว สะโพกสะโพก ร้อยห้า โอ้โห บางเจี๊ยบเลย มือเดียวป้ายแดงนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน คันนี้ได้ปี สองพันสิบเอ็ด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ หน้ายักษ์นะครับ ฉายาของเขาตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง ลูกค้าซื้อเงินสดมานะครับ ดูแลศูนย์ตลอดด้วยคันนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อย มาที่ภายในนะครับ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction entertainment ปรับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กิโล กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ คอนโซลเนียนๆ ไร้ริ้วรอยนะครับ อาจสกปรกบ้าง เดี๋ยวทำความสะอาดเก็บให้เรียบร้อย วิทยุบินเดิมจากโรงงาน แอร์ดิจิตอล ดีเซลเลตสองช่อง มีแอร์ราวด้วยนะ คันนี้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะสามแถวสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลย มาที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ดูใสจริง ใสกิ๊กน็อตฝากระโปรง แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับมอกเพจเดิม คานเดิม แอล อาร์ อยู่ครบ คานมีตัวเลขด้วยอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติก พร้อมใช้งานสุดปั๊มเบรก เอ บี เอส คันนี้ขับดีมาก ถ้าคุณได้ขับและจะหลงรักผ่อนเพียง เจ็ดพันแปดร้อย เอาไปที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน